ประกาศนะครับ ประกาศนะครับ ขอเรียนเชิญนักกีฬาคู่พิเศษนะครับ ที่จับไว้เมื่อเช้านี้นะครับ คู่ที่1ถึงคู่ที่15มาผมที่ตรงบริเวณสนามกีฬาด้วยครับ ประกาศอีกครั้งนะครับ นักกีฬาคู่พิเศษ ที่จับคู่ไว้เมื่อเช้านี้นะครับ คู่ที่1ถึงคู่ที่15ให้มาหาครูเคนที่สนามดีล็อกด้วยครับ นับตามคู่เลยครับ คู่หนึ่ง หนึ่ง สองคู่ไหน ขอประกาศอีกรอบนึงนะครับ นักกีฬาคู่พิเศษที่จับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ นักกีฬาคู่พิเศษนะครับ ที่จับคู่ไว้เมื่อเช้านี้นะครับ คู่ที่1ถึงคู่ที่15ขอให้มา standby ที่สนามดีล็อกในเวลานี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ